ค่ะสำหรับวันนี้นะคะลูกค้ามารับรถใหม่นะคะรถใหม่ที่คุณลูกค้าคุยกันไว้นะคะก็จะเป็น Mazda 2 คันนี้นะคะสีถูกต้องนะคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนะคะอุปกรณ์ของแถมนะคะกันก่อนเลยว่าครบถ้วนสมบูรณ์ไหมแล้วก็ความสะอาดของตัวรถคันนี้นะคะค่ะเชิญค่ะ ครบไหมคะ อุปกรณ์ครบนะคะ ครบนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เชิญค่ะ วิธีการพับเบาะนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะเวลาที่เราจะพับเบาะนะคะลูกค้าจะต้องเอาสายเบลต์นะคะดึงขึ้นมาก่อนกดลงค่ะ1ครั้งแล้วผลักเข้ามานะคะ ค่ะอันนี้เป็นวิธีการพับเบาะนะคะ กลับมาแบบนี้นะคะน้ำมันที่ลูกค้าเติมได้นะคะน้ำมันที่ลูกค้าเติมเป็นค่าออกเทน95ขึ้นไป91ห้ามเติมเด็ดขาดนะคะ E20 เติมได้
ได้ค่ะ
นะคะค่ะอุปกรณ์ของแถมครบนะคะ
ค่ะ